หวยอลเวง แฉเมียตำรวจใหญ่บุรีรัมย์เบี้ยวค่าหวยเกือบ700,000 ลั่นอยากได้ไปฟ้องเอา สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ แชร์ว่อนโซเชียลนะคะ เมื่อ เมียตำรวจใหญ่ที่บุรีรัมย์นะคะ เบี้ยวค่าหวยงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ที่มีคนถูกหวย 700,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าเป็นหวยใต้ดินนะคะ ไม่ใช่หวยรัฐบาลนะคะ ชาวบ้านรวมตัวกันทวงเงินค่าหวยนะคะ แต่ลูกชายเจ้ามือหวยบอกลั่นเลยนะคะ อยากได้ไปฟ้องเอานะคะ ก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนะคะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นการเจรจาทวงค่าหวยใต้ดินนะคะ ที่ พากันถูกซื้อจนถูกแล้วก็ไม่ได้เงินนะคะ ไปแทงหวยกับภรรยาของนายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ โดยมีนายตำรวจเป็นประธานในการไกล่เกลี่ยเพื่อหาข้อยุตินะคะ โดยคลิปดังกล่าวนะคะ ถูกเผยแพร่โดย Facebook อีซ้อขยี้ข่าวนะคะ นี่เลยนะคะ เขาโพสต์แบบนี้นะคะ ตอนจับบ่อนพนันเห็นยืนถ่ายรูป ออกสื่อบ่อยๆ แต่ตัวเองดันคือเจ้ามือหวยรายใหญ่โซนอีสานที่ชอบชักดาบ เวลามีคนถูกพอไปโวยวาย จะสั่งเก็บเขาอีกช่วงเตรียมเห็นคนดาวหลุด นี่เลยนะคะ เขาโพสต์แบบนี้นะคะ โดย ก็มีคนเข้ามาแสดงความ คิดเห็นเยอะแยะมากมายนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งก็มีคนถ่ายคลิปไว้นะคะ แล้วก็มี การต่อว่าต่อขานกันนะคะ ไม่เคารพผู้ใหญ่เพราะลูกชายของนายตำรวจท้าไปให้ฟ้องเอาเงินค่าหวยที่ถูกร่วมๆ 700,000 บาทเลยนะคะ ในงวดที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นะคะ โดยสลากกินแบ่ง ในครั้งนั้นนะคะ รางวัลที่ 1 ออก 032 761 เลขท้าย 2 ตัวออก 57 นะคะ โดยกลุ่มที่มาทวง เงินค่าหวยนะคะ มีหลักฐานซื้อทางไลน์คือซื้อ 761 เท่ากับ 1,000 คูณ 1,000 นะคะ ปกติจะจ่ายกันบาทละ 450 คิดเป็นเงิน 450,000 บาทนะคะ และโต๊ดอีกบาทละ 100 คิดเป็น 100,000 บาทนะคะ นอกจากนี้ยังมีการซื้อเลข 61 เท่ากับพันคูณพันเลยนะคะ ซึ่งเจ้ามือจะจ่ายกันที่บาทละ 70 บาทนะคะ ถูกขาเดียวคิดเป็น 70,000 บาท และมีญาติฝากซื้อ 61 อีก 500 คูณ 500 บาทละ 70 บาท ถูกขาเดียวคิดเป็น 35,000 บาท รวมแล้วเป็นเงินทั้งหมด 655,000 บาท จากกรณีดังกล่าวนะคะทำให้โลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ในขณะที่ชาวบ้านที่ถูกหวยก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันนะคะ บอกว่าจะเดินหน้า ทวงค่าหวยจนถึงที่สุดนะคะ แม้ว่าจะรู้ว่าผิดกฎหมายก็ตามนะคะ เพราะว่าเป็นการซื้อหวยใต้ดินนะคะ ซึ่งในคลิปดังกล่าวที่เผยแพร่ออกมานะคะ เป็นการเจรจาที่บ้านพักแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นการเจรจาทวงหนี้หวยใต้ดินที่ มีนายตำรวจเป็นประธานในการเจรจาในครั้งนี้นะคะ ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าเขามีหลักฐานการซื้อหวยชัดเจนนะคะ ส่งทางไลน์นะคะ โดยแทงกับเมียตำรวจใหญ่ที่บุรีรัมย์นะคะ ไม่หนีและก็ไม่ยอมจ่ายนะคะหนำซ้ำยังถูกลูกชายนายตำรวจ ท้าให้ไปฟ้องเงินค่าหวยอีกนะคะ ก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนะคะ